สวัสดีครับ ฟาร์มเกษตรครับ วันนี้ผมพามาเยี่ยมชมควายที่ เกษตรกรนะครับ ได้ขายควายจาก คอกของแต่ละท่านนะครับ แล้วก็ ถึงเวลาก็ไปซื้อควายเข้ามาขุนต่อนะครับ นี่เป็นควายที่เกษตรกรซื้อเข้ามาขุนนะครับ นี่ครับเต็มลำรถนะครับ สิบกว่าตัวครับเกือบยี่สิบ เนี่ย ก็คอกนี้นะครับ เขาจะเลี้ยงควายรุ่นนี้ครับ นี่ครับ ควายบนรถนี่มีสองเจ้านะครับ นี่ครับนำควายเข้าไป ขุนต่อครับ หลังจากที่ ขายควาย ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ควายลอยนี้สองหมื่นกว่าบาทนะครับ นี่ครับก็อยู่บนรถนะครับ มีสองเจ้านะครับ เนี่ยควายรุ่นนี้ก็สองหมื่น กว่าบาทนะครับเนี่ยครับ บนรถนี้สามหมื่นกว่าครับ เดี๋ยวพาไปชม ควายสองหมื่นกว่า นะครับ ไปถึงคอกเขาเลยครับ นี่ครับ ลองเข้าไปดูกันใกล้ๆนะครับ ว่า ควายที่ซื้อมา ระบบการเลี้ยง แล้วก็คอกครับ เป็นแบบไหนนะครับ ด้านใน แล้วก็ควายที่เหลือ ก็ยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาชม คอกนี้ก็มีสิบกว่าตัวครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นหญ้านะครับเนี่ย นี่ครับเป็นควายชุดที่ที่เหลืออยู่นะครับเนี่ยฮะ นี่เป็นควายชุดที่เหลืออยู่นะครับ ก็ถือว่าอ้วนครับนี่ฮะ นี่นะครับ ควายที่เหลืออยู่ของลุงก็มีอยู่เจ็ดตัวนะครับ แล้วก็ นำเข้ามาใหม่ นะครับ นี่ครับ
มาก่อนเข้าวิ่งเข้าก่อนเข้าแต่ไม่เข้าแล้วอะ
ตัวนี้เป็นไงแอบ
แอบ
นี่ครับก็
มาก่อนเข้าวิ่งนำหน้าเลยไม่เข้า
กำลังนำควายเข้าขุนนะครับ
แต่ไม่เข้าเลย มาสิลูกเข้ามาสิ
ไปมาเข้ามา
ไม่ยอมไป
เร็วๆมา มาเข้าไปกันหมดแล้ว
นี่ครับควายที่เข้าขุน
มันมีแยกกลุ่มมีอยู่ตัวมั้ง
ตัวนี้สูง
โอ้ยตัวนี้อยู่ดักจับเลยลูกกู
ไม่ไปอ่ะ อุ้ยตอนแรกวิ่งนำหน้าเข้ามาเลยอะ เฮ้ยสุด
นี่ครับนำเข้าขุนใหม่นะครับ
ที่หลังเขาเนี่ยคนละปุ่มเนี่ย
อ๋อควายตัวนี้คนละฝูงนะครับก็ ไม่ใช่อยู่ฝูงเดียวกันครับก็เลยผิดกินไม่กล้าเข้ามานะครับ
ใช่เองเนี่ยตัวน้อยเนี่ยตัวนี้แกไม่กินมาบนเกิดอะ
นี่ครับ
ปักลักรู้เลยเฮ้ย เดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ย
นี่ครับเป็น เหล็กบ้างครับไม้บ้างนะครับนี่ครับ อันนี้นำเข้ามาใหม่นะครับนู่นเป็นควายชุดเก่า นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมอีกราวหนึ่งครับที่ นำมารถเดียวกันนะครับ
เฮ้ยพี่ขอตัวนั้นไปแล้วเด้อ เออ
นี่ครับ
ขอน ก็ปล่อยมาไม่ดึงเชือกหนูก็ไม่หนูก็กลัว
นี่ครับควายหลุดไปหนึ่งตัวนะครับ
ดิ่งไปเลยอะ
นี่ครับควายชุดนี้สามหมื่นกว่านะครับ เดี๋ยวลอง ชมควายครับนี่เกษตรกรนำเข้ามาขุนใหม่นะครับ
หนูคว้าไม่ทัน
เป็นควายชุดใหม่หลังจากที่ ขาย ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ
ต้องให้เชือกอย่างนี้ถึงไม่กลัว
นี่ครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับก็ คอกนี้เป็นคอกควายที่ปูยางพารานะครับ พื้นยางพารา
ยาอ่อนคนนี้
มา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  ลงไปเลย
นี่ครับ กี่ตัวพี่ โอ้ สิบตัวนะครับ เดี๋ยวเข้าไปสอบถามราคานะครับว่า จะตกตัวเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ก็ควายใหม่นะครับแทงดังใหม่ครับเป็นควายจาก ผู้เลี้ยงที่อยู่ ไร่ทุ่งไร่แล้วฮะดูขี้ดินติดหลังนะครับเดี๋ยวลอง เอาไปชมด้านใน ครับนี่ครับกำลังเรียกขวัญ ควายเข้ามาใหม่นะครับนี่คอกที่เป็น ยางพารานะครับ นี่ครับ กำลังวุ่นวายนะครับก็นำควายเข้ามาใหม่ นะครับ อันนี้เป็นพื้นยางพาราครับนี่ครับ เป็นพื้นยางพาราอ้าว
ไป ไป
นี่ครับ
ก็เข้าอีก
ไหน
ตัวนี้จะลอยเนาะ
นี่ตัวแก้ว
อันนี้ซื้อทีหลังนะ
ไหน
เอ๊ะไม่ใช่ซื้อ
ทีหลังนะทีหลังทีหลัง
คู่นี้นะ
เออทีหลังเนี่ยคู่เนี่ย
เดี๋ยวครับมีสิบตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก
เนี่ย
เจ็ดแปดเก้าสิบครับ
สิบตะเกียบ
คอยเติม
อ๋อ นี่ครับสิบตัว
ตัวสุดท้ายจะโหลดโหลดก็เข้าหน่อยนะ
นะครับ
เออโหลดเลยเนี่ยตัวสุดท้ายตัวนี้โหลด
อ่า ในตัวตะกี้นะ
นี่ครับสองฝากข้างนะครับควาย
นู่นตากงมาจับไปนู่นน่ะ
นี่ครับ
ทำไม
เป็นควายที่นำเข้าใหม่วันนี้เลยนะครับตลาดควายนายอินที่ผมปล่อยคลิปลงไปนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ
นี่ไปลองใครแล้ว
ยังยังไม่ได้ซื้อเลย
เข้ามาก่อน ลองใคร
บนเคอตรงนู้นหนด
เคยที่บอลอาจารย์ตาสามตัวนะ
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแซม
เดี๋ยวก็ย้าย
ราคาเท่าไหร่พี่
ฮะ
ราคาพอจะบอกได้ไหมครับ
สามหมื่น
เฉลี่ยแล้วตาม
เท่าไหร่นะ
เฉลี่ยแล้วสามหมื่น
อ๋อเฉลี่ยสามหมื่นครับเดี๋ยวดูควายนะครับแล้วก็ไปเปรียบเทียบกันในตลาดนะครับ เนี่ยควายสามหมื่นนะครับโดยเฉลี่ย นี่นะครับ
เฉลี่ยทุกตัวเลยนะ
ครับนี่ครับควายเฉลี่ยนะครับ
ตัวเล็กตัวน้อยเฉลี่ยซื้อแล้วเฉลี่ย
ก็ส่วนใหญ่เกษตรกรซื้อแล้วก็เฉลี่ยกันเนาะ นี่ครับไอ้ตัวนี้เป็นรอยสูงครับแต่ได้ผอม นะครับตัวนี้ ผอมแต่ได้โค้งนะครับเป็นโค้งโค้งใหญ่ นี่ครับ ควายก็แบบนี้ครับถ้าควายติดเนื้อมา มันก็มีราคานะครับ อันนี้ควายโค้งผอมหน่อยแต่ว่าเรานำเข้าขุนครับ เดี๋ยวก็อ้วนครับ
มันไปลากไอ้นู่น
แปลงหญ้าก็อยู่ใกล้ๆครับแปลงหญ้าอยู่ใกล้ๆนี่นะครับที่เห็นเขียวๆเนี่ยครับแปลงหญ้าทั้งหมดนะครับเนี่ย เนี่ยเป็นแปลงหญ้าทั้งหมดของพี่นะฮะ เป็นเครือญาติพี่น้องกันครับนี่ครับ
ก็เลยเอาเดี๋ยว ต่อแม่ก็ไม่รู้
ก็ควายขุนส่วนใหญ่นะครับ ก็จะซื้อควายขุนเป็นควายโค้ง ค่อนข้างผอมเข้ามานะครับแล้วก็มาเจอหญ้าอุดมสมบูรณ์แบบนี้ครับ ไม่นานนะครับก็ ขึ้นไวครับ
อันนี้มันจะทีนี้มันเป็น
นี่นะครับเปรียบเทียบเอาครับ
มันเอาคนไปแล้ว
เดี๋ยวให้ดูตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นควายโค้งผอม นะครับเป็นซื้อแบบเฉลี่ยนะฮะแล้วก็ ควายตัวนี้ครับติดเนื้อนะครับเนี่ย ตัวนี้ครับจะเป็นควายติดเนื้อนะครับ
ยังไม่ได้เกี่ยวหญ้าให้รอเลย
แต่ก็โดยเฉลี่ยนะครับก็สามหมื่นก็ถือว่าสวยครับควายสามหมื่น
ได้มาแล้ว
นะครับของพี่น้ำผึ้งนะครับ
กินหญ้าไปแล้ว
กับพี่สาคร
ผมตัดหญ้ารอเลยอะ
อันนี้เป็นพื้น
ไปไม่ทันมาแล้วหญ้าไปกองกองกองไว้หมดแล้ว
ยางพารานะครับนี่ครับ
เคยตัวนั้นน่ะ
พื้นยางพาราตัวนี้ถือว่าทนครับไม่แพงนะครับแล้วก็ทน
ปลาให้มันลอกกันเถอะ
นี่เป็นสปริงเกอร์นะครับเนี่ย
ปลาใจเข้า
เป็นสปริงเกอร์
เดี๋ยวย้ายย้ายมาค่ะตรงนี้เอาไง
ที่ระบายความร้อนนะครับ
ก็มันไม่ให้นี่ว่างให้ทางนู้นว่างเหรอ
ทีนี้เราไปแล้ว
นี่ครับ
ได้ค่ะ
เอามาช่องทัด
ควายราคาสามหมื่นครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ตลาด ตลาดควายก็อยู่ในอินนะครับ นี่เป็นตลาดควายที่ผมไปทำคลิปเมื่อวานแล้วที่ปล่อยคลิปลงไป นะครับ นี่นำเข้ามาเมื่อวานเป็นวันซื้อขายนะครับ วันนี้เป็นวันนำควายออก นี่ก็เข้ามาถึงมือเกษตรกรนะครับ
อย่างนุ่มแล้วเนี่ยตีนก็เหยียบปูน
นี่นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องฟาร์มเกษตรด้วยนะครับ
ไอบี เอที
สวัสดีครับ